ขึ้น ขยับเข้าไปใกล้ๆพ่อกับแม่หน่อยสิ เจ้านาคเงยหน้าขึ้นมาลูก มองดูหน้าพ่อหน้าแม่ของเจ้าสิ ว่าปีนี้พ่อกับแม่นั้น แก่ตัวไปเท่าไหร่แล้วเจ้านาครู้ไหม พ่อกับแม่สองท่านนี้ จะอยู่กับลูกได้นานนั้น ก็ต่อเมื่อลูกให้กำลังใจพ่อ ให้กำลังใจแม่ แต่ถ้าวันใดลูกไม่ให้กำลังใจพ่อ กำลังใจแม่สองท่านนี้ ชีวิตของพ่อแม่ ก็คงจะสูญสิ้น หลับตาและลองนึกดูนะนาค ว่าพ่อกับแม่สองท่านนี้ใช่ไหม ที่เคยเป็นขี้ข้า ทำงานรองมือรองเท้าลูกทุกอย่าง ไม่มีเงินหรือลูก เดี๋ยวพ่อเอาให้ อยากจะได้อะไรล่ะลูก แม่จะหามาให้ทุกอย่าง พ่อกับแม่สองท่านนี้ใช่ไหมลูก ที่เคยถนอมน้ำใจลูกตลอดเวลา โกหกพ่อโกหกแม่กี่ครั้งล่ะนาค เถียงพ่อเถียงแม่กี่หนล่ะนาค พ่อกับแม่สองท่านนี้ก็ไม่เคยโกรธ และไม่เคยเกลียดลูกชายของคนที่เป็นพ่อแม่ เคยบ้างไหมเล่า เคยคิดที่จะเข้าไปกอดพ่อกอดแม่บ้างไหมนาคเคยก็ไปกอดพ่อกอดแม่มั่งสิไม่ได้กอดนานแล้ว แล้วนึกดูนะ วันนี้พ่อกับแม่ดีใจเหลือเกิน ที่ลูกของพ่อของแม่ได้บวชเพื่อทดแทนพระคุณของท่าน หลับตาและลองนึกดูนะนาค ว่าทุกวันนี้ เราทำหน้าที่ของความเป็นลูกได้ครบหรือยัง เราทำหน้าที่เราตอบแทนพระคุณของพ่อของแม่ได้ดีหรือยัง ถ้ายังทำไม่ดี ยังทำไม่พอ ต่อแต่นี้ไป ตั้งใจทำดีเพื่อพ่อ เพื่อแม่ย่ายายสองท่านนี้ ตอนที่ท่านยังเห็น ตอนที่ท่านยังดูได้ บวชให้ท่านตอนเป็น ดีกว่าไปบวชเป็นเณรหน้าไฟให้ท่านตอนตาย ตอนนั้นพ่อกับแม่ก็คงไม่รู้หรอกนาคนะ
แม่แม่